นี่เป็นของพระราชาการนะประมาณ
ฮะ ฮะ นี่หน้าคนญาติโยมที่เป็นเจ้าของกันจะต้องไปนั่งเขาเรียกใต้เทียนนั่งจุดเทียนนะอาจารย์นั่งจุดเทียนเป็นกำๆเลยให้เทียนจะตกโอ้อ่ะ
อย่าไปพูดเขาฟังได้ผมไม่ได้พูดให้ฟังก่อนก็คือได้เสริม
ของ
จะได้ศรัทธา
เออ มันศรัทธามันก็ได้นะอาจารย์นะถึงจะ ถึงจะคอยจุดไฟแล้วฟังไปด้วยมันก็ได้ นี่ครับ
คนคนได้มีศรัทธาจริงๆพระพุทธเจ้าเสวยชาตินะ หลายร้อยชาติที่เราเรียนในในพระไตรปิฎกกับสุตตันตปิฎกอ่ะใช่ไหมมีหลายนิกายอ่าทีฆนิกายคือพระสูตรที่จะขยับขนาดยาวมัชฌิมนิกายปานกลางและขุททกนิกายอันนี้ชาดกเนี่ยอยู่ในขุททกนิกาย
อ๋อ
คำว่าขุททกนิกายเนี่ยไม่อ่าไม่ใช่ว่าเนื้อเรื่องสั้นๆคือเป็นการรวมหลักธรรมที่พระเจ้าไปแสดงธรรมที่นู่นที่นั่นนั่นมากเช่นเป็นข้อเป็นเตล็ดไม่ใช่ว่าพระสูตรขุททกนิกายสั้นๆไม่ใช่ เนี่ยเรื่องอย่างเรื่องพระเวสสันดรสันดรชาดกอะไรที่ยาวจะตายเนี่ยจะอยู่ในขุททกนิกาย นะครับขุททกนิกายไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับนี่แหละ ทีนี้ว่า ในชาดกเนี่ยเป็นประวัติ พระเจ้าตรัสเล่าอดีตชาติของของพระองค์ นะครับเขาบอกว่า มีห้าร้อยพระเจ้าห้าร้อยชาติใช่ไหมห้าร้อยชาติจริงๆแล้วอ่ะ ในคัมภีร์ที่พระเจ้าตรัสเล่าในอดีตชาติพระองค์เกิดเป็นช้างบ้างเกิดเป็นนกบ้างเกิดเป็นฤาษีชีไพรบ้างอะไรบ้าง ในพระไตรปิฎกเขาบอกว่ามีห้าร้อยห้าสิบ
ครับสี่
ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อย
ห้าร้อยสิบห้าร้อยสี่เจ็ด
ห้า สิบเรื่อง
ห้าร้อยสี่เจ็ดเรื่องนะถูกไหม
อ่าได้ป่ะคือเขาเขียนเนี่ยห้าร้อยห้าสิบเรื่องทีนี้ว่าจริงๆแล้วถ้านับแล้วมีห้าร้อยสี่สิบเจ็ดหายไปสามเรื่อง
อ๋อ ใช่ไหมฮะ
หายไปสามเรื่องแต่ว่าในคัมภีร์เขียนว่าห้าร้อยห้าสิบที่ท่านเขียนอย่างนั้นนะผมวิเคราะห์วิเคราะห์เป็นสองนัยยะนั่นคือพระสังสังสังคีติกาจารย์ท่านลืมไปสามเรื่อง
ตัวกลมๆ
ลืมไปแต่ว่าถ้าท่านเขียนไว้บอกว่าห้าร้อยห้าสิบเรื่องท่านอาจจะลืมยกขึ้นสู่สังคายนาตอนทำสังคายนาขาดไปสามเรื่องหรือไม่ก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าไอ้ไอ้เศษอย่างเงี้ยมันจำยากห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเรื่องเนี่ยมันจำยากก็เลยจำห้าร้อยห้าสิบให้เป็นจำนวนเต็มปูรณะมันเต็มจำง่าย
ตัวกลมๆ
เนี่ยจำง่ายพอมาถึงคนไทยไอ้เศษห้าสิบจำได้เลยพระเจ้าห้าร้อยห้าร้อยชาติลดลงมาอีกเหลือห้าร้อยจำง่ายแต่จริงๆในพระไตรปิฎกเนี่ยมีห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่า
ครับ
ตรัสเล่าว่าพระองค์เกิดเป็นอะไรมา
ครับ
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเรื่อง ในห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเรื่องนั้นน่ะนะครับห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเรื่องนั้น มีอยู่ห้าเรื่อง นะครับมีอยู่ห้าเรื่องเราไปเปิดในดูนะครับมีอยู่ในมีอยู่ห้าเรื่องที่ว่านอกเหนือ นอกจากภัทรกัปเรา นะครับนอกจากภัทรกัปเรา สี่ร้อยสี่ร้อย อ่าห้าร้อยสี่สิบเจ็ดตัดออกห้าเลยเท่าไหร่
เอ่อเจ็ดหรือห้าสอง
สี่ร้อย
ฮะ
ห้าร้อยสี่สิบเท่าไหร่
สอง
สี่สิบสองและห้าร้อยสี่สิบสองเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องใกล้
ฮะ
ก็คือเรื่องในภัทรกัปเราเนี่ยคือ กัปที่ยังมีมนุษย์อยู่ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเนี่ยอีกห้าเรื่องนอกพุทธกัปไกลโพ้นเลยพุทธกัปมาแค่ห้าเรื่องมีอยู่ห้าเรื่องคือว่านอกพุทธกัปเราคำว่ากัปเราคือกัปที่เราเป็นอยู่เนี่ยเนี่ยห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยสี่สิบสองเรื่องลองคิดดูดิมัน มันนานขนาดไหนกัปเนี่ยเราอยู่เนี่ยกัปเนี่ยยังเรายังอยู่ยังยังไม่เสื่อมสลายกัปเรา
ใช่ ครับ
เนี่ย
ภัทรกัปนี่นะ
ใช่นะครับ
สมุติ
อ่าแล้วเรื่องพระเวสสันดรเนี่ยทำไมโบราณ อ่าพระนิยมประเทศเทศกันตั้งแต่สมัยพุทธกาลปรินิพพานเทศมาเรื่อยๆแล้วนะครับคือเป็นชาติสุดท้ายของพระองค์มีความสำคัญ แล้วยิ่งคนไทย ยิ่งชอบเทศออกพรรษาบ้างอีสานก็เป็นช่วงหนึ่งใช่ไหมครับก็คือว่าโลกเราที่มีปัญหาเนี่ยนะครับที่มีปัญหาที่เกิดกันฆ่ากันแย่งชิงกันประทุษร้ายกันเนี่ยคือเกิดจากคนไม่รู้จักให้ โลกที่น่าโลกบรรลัยเพราะเพราะคนเห็นแก่ตัว
ครับ
นะครับแต่ถ้าคนทำได้อย่างพระเวสสันดรบริจาคอย่างนั้นโลกจะไม่มีความเดือดร้อนเลยจริงๆครับโบราณอาจารย์ก็เลยเทศนะ
ครับ
ครับเทศมาตลอดให้เทศมาตลอดแต่ขนาดเทศบางคนบอกโอ้ยข้ามเรื่องเทศทำไมโอ้โหขนาดเทศทุกปี ยังคนจะมีทีเหนียวถ้าไม่เทศนี่ยิ่งไปใหญ่เลยไม่รู้จักเสียสละไม่รู้จักให้อะไรใช่ไหม
ครับ
ขนาดเทศทุกปีนะคนเรามีทีเหนียวเลยนะครับบางคนบอกว่าโอ้ยจะทำอย่างพระเวสสันดรเอ่อทำอย่างพระเวสสันดรก็บ้านบ้านเมืองก็บรรลัยหมดสิเออในลูกลูกก็ ลูกก็ให้ทุกทูทกเลยพาตายใช่ไหมเมียก็สละหมดก็สละหมดก็ตายเลยเออโลกมันเลย
คิด
อย่าไปเทียบ อันนั้นน่ะเขา คือถามหน่อยมีใครบ้างทำได้อย่างไรจากพระเวสสันดรก็คือพระเจ้ามีใครทำได้บ้าง
พระเจ้า ครับ
เออพระเวสสันดรท่านปรารถนาพุทธภูมิ
ใช่ฮะ
ยิ่งใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
เรื่อง ฮะ
ถามในประเทศไทยมีใครกล้ากล้าสละอย่างนี้บ้างไม่มีใคร
ปุถุชน
ไม่มีใครเลย นะครับ
คิดแบบปุถุชนไงคิดแบบชาวบ้าน
เนี่ยคือท่านท่านหวังพุทธพุทธพุทธภูมิ
พุทธภูมิครับผม
ถ้าเรามาวิเคราะห์ในพระเวสพระเวสสันดรนะกัณหาชาลีที่เหมาะที่ว่าชุดที่ถูกไล่ออกจากเมืองใช่ไหมถูกไล่ออกจากเมืองแล้วให้กัณหาชาลี
ครับ
เป็นทานเนี่ยแก่ชูชกอ่ะ พระองค์อ่ะท่านหวังหวังพุทธภูมิคือเป็นชาติสุดท้ายนะการให้ทานเนี่ยคือสละแม้ลูกเลือดเนื้อในอาไทยแล้วก็ดวงใจคือเมียยังยังยังสละได้
ครับ ปาน ปานสมัง
แล้วพระองค์สละ นะครับเออองค์สลาดแล้วพระองค์สลาดด้วยถ้ามันอยู่ในป่าลูกก็หกขวบเจ็ดขวบเนี่ยเล็กเล็กเล็กเด็กแดงอ่ะอยู่ในป่าลำบากอ่ะท่านเลยบอกไปกัณหาพระกัณหาชาลีนะบอกชูชกจะเอาไปใช่ไหมจะให้แต่ว่าต้องให้มีคนมาไถ่นะ เออใช่ไหม คนไถ่นั้นมีเงินมีทองอย่างละพันลิ่มช้างม้าวัวควายเยอะแยะ สามัญชนใครใครเขาจะมากล้าไถ่ นอกจากปู่
ใช่
คือเป็นการยืมมือชูชกอ่ะยืมมือชูชกอ่ะไปให้ปู่
เจ้าสัญชัย ขนลุกเลย
พระพระเจ้ากรุงอะไรนะ
สัญชัย
สนชัยใช่ไหมนั่นแหละคือยืมมือชูชกให้ลูกกัณหาชาลีไปคืนกับปู่
ฮะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนสามัญธรรมดาเด็กกระเปียกสองคนจะมาทำอะไรเนี่ยตักน้ำก็ไม่ได้ใครกล้าไถ่ใช่ไหม
ใช่
นั่นพระองค์ฉลาด
ครับ
คือยืมมือชูชกชูชกฟังหูตึงเลยนะโอ้โหทองคำดิ้นช้างมาวัวควายทาสีเสนอผู้รวยแล้วรวยแล้วเนี่ย ไปไปเล่ขายอะไรก็ไม่เอาว่ากูชกกูไปกลุ่มสนใจพระเจ้าสนใจเป็นหลาน ทีแรกพระเจ้าสนใจไม่เชื่อ ไม่เชื่อ นะครับไม่เชื่อที่สถานการณ์ชาลีใช่เด็กพ่อบอกว่าอย่างนี้พระเจ้าคุณสนใจไถ่คืน ไถ่คืน
ผมฟังแล้วขนลุกเลยนี่
อ่า
ผมไม่ผมไม่เคยนึกมาก่อนไม่เคยนึกถึง
ครับบางคนไม่รู้โอ้โหใจไม้ใจระกำปะโถ พระองค์การกระทำนี้เป็นการเป็นการกระทำของนักปราชญ์
เนาะ
อ่า
หัวเนาะ
คือได้คล้ายๆกับว่าท่านหวัง เป็นพระพุทธเจ้าสิ่งที่สูงสูงกว่าเพื่อเพื่อมวลชนใช่ไหมครับและท่านก็ไม่ได้ว่าขายไปให้เป็นทานไปทอดทิ้งเท่าไหร่แล้วท่านยืมมือชูชกเอาไปคืนปู่
ครับ
นะครับอย่างผมยกตัวอย่างอย่างใครว่าเขากำลังรบกันนะ
ครับ
อ่ามีคนไปว่าทหารน่ะทหารทหารอะไร แม่ ไอ้แม่หนูก็ยังสาวอยู่ลูกก็ยังแบเบาะอยู่ไม่ยอมดูแลลูกมีอะไรหนีหนีหน้าที่ครอบครัวไปรบชาติไปรบไปรบกับต่างประเทศใช่ไหมเพื่อป้องกันบ้านเมือง ถามว่าการพูดอย่างนี้คนที่พูดอย่างนี้เป็นบัณฑิตหรือหรือคนพาล
คุณพาน
เขาสละเสียประโยชน์ส่วนน้อยไปดูแลลูกเนี่ยแต่ว่าไปป้องกันบ้านเมืองอ่ะ
ยิ่งใหญ่
เออมันยิ่งใหญ่กว่าถ้าเกิดไม่ก็ไม่ไปป้องกันบ้านเมืองเข้ามายึดหมด
หมดเลย
พ่อแม่หนูอาจจะถูกฆ่าตายหมดได้
ใช่
เนี่ยลักษณะเช่นเดียวกัน เนี่ย จริงๆถ้าถ้าพูดนะถ้าผมแค่ว่าจะเล่ายาวสนุกเลยเนี่ย แต่ไม่สนุกแต่ว่า มีโอเคดีที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย พระอรหันต์พระมาลัยวิต้องเป็นพระอรหันต์ชาวลังกา ท่านขึ้นไปสวรรค์ท่านไปเนี่ยเฝ้าพระพระศรีและเมตไตรเนี่ยนะครับพระโพธิสัตว์เนี่ย อ่านี่พระศรีและเมตไตรบอกว่าใครอยากเกิดทัน ใน
สุดที่
สมัยพระองค์นะให้ฟังธรรมคือเทศหาชาติเนี่ย อ่า ภายในวันเดียวครบสิบสามกันทีนี้สิบสี่กันผมสรุปนะสิบสามกันแล้วบูชาสิ่งของอย่างอย่างละพันคือคาถาพันเนี่ยคือดอกไม้หนึ่งพันธูปหนึ่งพันเทียนหนึ่งพันของให้อย่างละพันเนี่ยนะครับ แล้วฟังจบในวันเดียวจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตแล้วก็จะลงมาเกิดเป็นสาวกของพระพุทธของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยโบราณกาลเขาเลยนิยมฟังกันมานะครับคือฟังฟังเนี่ยแล้วก็มีข้อคิดดีด้วยบางทีคนฟังก็ไม่ค่อยจะดึงเนื้อหาที่สาระสำคัญเข้ามาไหมฟังก็โอ้โห
ครับ
อะไรเออเออเออเดี๋ยวเอออะแหลมอะไรบ้างเรื่องเยอะเลย ใช่ไหมบางทีฟังแต่ไม่ไม่จับประเด็นออกมานะครับคือให้รู้จักคนเราให้รู้จักเสียสละไม่ว่าเสียสละเงินทองเสียสละหน้าที่การงานไม่รู้จักเสียสละโลกที่หายบรรลัยเพราะคนเห็นแก่ตัว
ใช่ครับ
นะถ้าคนรู้จักเสียสละให้อะไรพวกนั้นโลกจะไม่บรรลัยไม่พินาศนะบางคนจะเทศทำไมจะทำแบบนี้โอ้โหไม่ ให้ทั้งหมดแล้วจะกินอะไรอะไรอย่างนั้นคิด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 ตื้นๆแค่ไหนนะ คิดตื้นๆแค่ไหน นะครับ ขนาดเทศกันทุกปีทุกปีคนยังจะดีทีเดี๋ยวขี้เดี๋ยวยังจะเห็นยังเห็นแก่ตัวเลยใช่ไหม